กราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพพร้อมทั้งขอโอกาสสอบถามปัญหาธรรมะ สองเรื่อง ที่เกี่ยวกับเรื่องเสียง นั่นก็คือเรื่องที่หนึ่ง เสียงเป็นอุปสรรคต่อฌาน ตรงนี้หมายความว่า เราจะไม่สามารถเข้าฌานได้ หากเราถูกเสียงนั้น กระทบจนเกิดผัสสะ จนเกิดเวทนาต่างๆตามมา ใช่หรือไม่ครับ หากเป็นเช่นนั้นการที่เราจะทำสมาธิจนถึงขั้นเข้าฌานที่หนึ่งได้เป็นต้นไปเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องปลีกวิเวกหลีกเร้น ไม่สามารถอยู่ในสภาวะ ที่ ถูกรบกวนทางเสียงได้ ใช่หรือไม่ครับ นี่คือ คำถามข้อที่หนึ่ง คำถามข้อที่สองก็คือว่า หากเราไม่มีทางเลือก เรายังต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกเสียงรบกวน และเสียงนั้นไม่ได้รบกวนเพียงแค่จิตใจ แต่กระทบกระเทือนไปถึงร่างกาย ยกตัวอย่างเช่นเสียงเบส นะหรือว่าเสียงดนตรีตึบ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  ตรงส่วนนี้มันมีผลโดยตรงกับการเต้นของหัวใจด้วย กับความรู้สึกที่แม้แต่เราเอามืออุดหูเราก็จะยังได้ยินเรื่องการสั่นสะเทือนเพราะมันเป็นเสียงคลื่นความถี่ต่ำตรงส่วนนี้ โดยส่วนตัวแล้วเป็นอุปสรรคอย่างยิ่ง ต่อโยม ทำให้ ได้ยินแล้วเนี่ยมันเกิด ความรู้สึก ทุกข์ทรมาน เกิดความเดือดร้อนรำคาญอย่างยิ่ง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเข้าฌาน คือแค่จะรักษา อารมณ์ให้เป็นปกติเมื่อได้ยินเสียงเหล่านี้ก็ยังทำได้ยาก นี่คือคำถามข้อที่สองก็คือว่าเมื่อ ยังต้องเผชิญกับเสียงที่มารบกวนอย่างนี้ เราจะมีวิธีเช่นไรครับ ที่จะทำให้ ไม่ คิดอกุศล หรือว่าอย่างน้อยรักษาความเป็นปกตินะรักษา การมีอุเบกขาไว้ได้ ในเมื่อเสียงมันไม่ได้มีผลกระทบเพียงแค่จิตใจแต่มันมีผลกระทบต่อร่างกายด้วยเช่นกัน ต่อให้เรา ควบคุมจิตใจ ให้ไม่รู้สึกตรงส่วนนี้ได้แต่ร่างกายสัมผัสได้ จึงขอ โอกาส เรียนสอบถามพระอาจารย์เพื่อโปรดชี้แนะในสองคำถามนี้ด้วย ขอบคุณมากครับ
ขอตอบประเด็นแรกที่มีผู้ถามมา ถามเรื่องว่าเสียง นะเป็นอุปสรรค ของ ของฌานหรือไม่อย่างเงี้ย ที่จริงคำถามอาจอาจจะถามเกินเนาะอาจจะถามเกิน ที่จริงเสียงเป็นอุปสรรคของสมาธิ นะเสียงก็ใช้คำว่าเสียงเป็นอาพาธของสมาธิ ก็คือเป็นการกระทำเริ่มต้นเป็นเบื้องต้นของบุคคลที่กำลังฝึกกำลังหัดเสียงก็จะมีปัญหาอยู่บ้าง เป็นอุปสรรคหรือว่าเกิดจิตกำลังสงบอยู่ในอารมณ์เดียวเริ่มคล้ายๆคล้อยๆ สมาธิเริ่มแน่นเข้าแน่นเข้าแล้วเกิดมีเสียงดังขึ้นมารบกวน ทำให้ตกใจอย่างแรง นะเพราะหูจะไวมากหูจะไวแม้แต่เสียงเล็กๆเสียงน้อยๆก็ดังมากมาย อันนี้มีผลอันนี้มีผลจริงๆ แต่เสียงไม่ได้เป็นอุปสรรคของฌาน นะเพราะว่าฌานนี้มันเป็นสมาธิระดับแนบแน่นแล้ว มันเป็นสมาธิที่แนบแน่นแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ได้ฌานแล้วเนี่ยเวลาก็ต้องการจะเข้าฌานเนี่ย นะกระพริบตาเดียวนะผู้ที่มีเป็นพระศรีกระพริบตาเดียวนี้มันจะแทบจะอะไรก็จะรบกวนเขาไม่ทันแล้ว มันมีอะไรรบกวนได้เพราะเขาไม่ใส่ใจในสิ่งนั้นๆ นะเพราะฉะนั้นต้องต้องตั้งคำถามใหม่ว่า เสียง นะเป็นอุปสรรคนะเป็นอาพาธเป็นความเจ็บไข้ของสมาธิของผู้ฝึกใหม่เริ่มใหม่อันนี้จริง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ได้เลือกว่า ไปสู่ป่าบ้างไปสู่โคนไม้บ้างไปสู่ในที่ว่างทำไมถึงเลือกอย่างนี้ ก็เพราะว่ามันมันก็ ต้องหากายวิเวกนะ ต้องหากายวิเวกจึงจะได้จิตวิเวกก็จะได้แล้วก็จะได้เกิดอุปธิวิเวก ได้ความสงบทั้งสามชั้น นะอันนั้นก็ขอขอตอบประมาณนี้แต่สำหรับตัวเป็นฌานนะไม่ที่เป็นฌานเป็นอะไรคล่องแคล่วคล่องว่องไว แล้วในการเพื่อจะรู้ธรรมตามเป็นจริงแล้วเนี่ยอันนั้นไม่ใช่ปัญหาแล้ว เพราะว่าจะเกิดปัญหา เกิดเสียงใดๆขึ้นมาเขาก็แค่รับรู้ นะเขาก็สามารถจะเพ่งรู้แค่ว่าเสียงเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป นะใช้พิจารณาได้ทั้งหมดเลยอันนี้อันนี้เขาตอบอย่างนี้ สำหรับข้อที่สองนั้น กล่าวว่าเสียงมีเป็นอุปสรรค ต่อร่างกายไหมเป็น นะเป็นเพราะว่า บางทีสะเทือนมากๆนี่มันกระทบกระเทือนไปถึงคลื่นสมอง ไปกระเทือนถึงลมหายใจไปกระเทือนไปถึง หัวใจเต้นอันนี้จริง อันนี้มีผล มีผลมากๆดังนั้นแหละจึงจึงใช้ก็ว่าหลีกเล้น ปลีกหลีกเล้นอ่า อ่าใช้คำว่าอยู่ในที่หลีกเล้นบ้างอยู่ในที่วิเวกบ้างอยู่ในที่ปีก ผู้เดียวมั่งอะไรเนี่ยที่ปีกไป นะเพราะว่าตัวตัวเสียงตัวนี้ ถ้าอย่างเรานั่งนึกถึงเล่นๆดูนึกถึงเรานั่ง นั่งอยู่ใน คาราโอเกะอย่างนี้เนาะ นั่งรู้แล้วจะไม่ให้ดูลมอย่างเงี้ย โอ้เสียงมันน่าจะดังสนั่นหวั่นไหวดังเกินแปดสิบเดซิเบลเนี่ย เกินแปดสิบห้าเดซิเบลนี่ก็จะจะทนได้ไม่นานละ อันนี้มีผลอันนี้มีผลจริงๆนะดังนั้นการที่ว่าจะให้ทำยังไง ในเมื่อเราจะประพฤติปฏิบัติเนี่ยเนาะ มันก็ไม่ควรจะเป็น นั่งสมาธิในคาราโอเกะหรือว่าในเขากำลังเชียร์มวย กำลังเชียร์บอลกำลังอะไรอยู่ เราจะไปทำสมาธิตรงนั้นมันก็ดูกระไรอยู่เนาะ มันก็เป็นอุปสรรคอยู่แล้วเพราะงั้นมันก็ต้องหาที่หลีกที่เล้นบ้าง เราต้องเลือกตามสถานการณ์ตามความเป็นจริงเนาะ ดังนั้นก็ขอตอบประมาณนี้แหละว่า มีผล นะมีผลทางกาย เสียงมีผลทางกายโดยเฉพาะถ้ากายกระสับกระส่ายกายเร่าร้อนกาย สะเทือน เหมือนเราจะนั่งสมาธิแล้วคนมาเขย่าเขย่าเขย่าอย่างนี้ลองนึกดิว่า มันคงลำบากยากจริงๆเนาะ ลำบากยากจริงๆเพราะมันมันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเรื่องการทำนี้มันเป็นการทำที่การประกอบโยคะกรรมพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ต้องอาศัยความสงบความราบเรียบของจิตของกายสิ่งแวดล้อม นะ กายภาวิตะศีลภาวิตะจิตภาวิตะ นะแต่อบรมกายอบรมจิตอบรมศีล มันถึงจะเรียบร้อยดีทุกอย่าง ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่เอื้ออำนวยมันไม่เหมาะอยู่แล้ว มันไม่เหมาะอยู่แล้วนะ อ่าเพราะนั้นก็ขอขอตอบ ประมาณนี้แหละแต่สำหรับผู้ที่ปฏิบัติเป็นวิปัสสนา ที่เขาเป็นวิปัสสนาอยู่แล้ว นะเฝ้าคอยสังเกต อ่าเพราะว่าเขาอยู่ในฌานอยู่แล้วเขาเรียกว่าอยู่ในฌานคอยเพ่งอยู่ตลอดเวลา อ่าเพ่งอยู่เพียรอยู่ นะอุปสรรคอย่างใดอยู่เขาก็แก้ไขได้ก็แก้ไขแก้ไขไม่ได้ก็ยอมรับตามความเป็นจริงก็เห็นด้วยความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะแต่อย่างถึงอย่างนั้นก็ตามมันก็ไม่เอื้ออำนวยหรอก มันก็ไม่ได้เอื้ออำนวยในการที่จะเป็นไปเพื่อ มรรคผลนิพพานแต่มันไม่มีทางเลือกเขาเรียกไม่มีทางเลือกเพราะงั้นถ้าเราเลือกได้เราก็ต้องเลือกเราต้องเลือกเมื่อเราจะทำอย่างนั้น นะขอตอบประมาณนี้นะ อย่างที่โยมเข้าใจข้อสองก็เข้าใจถูกแล้ว เข้าใจถูกต้องแล้วแต่ข้อแรกอ่ะ เสียงนี่มันจะเป็นอุปสรรคสำหรับผู้ที่กำลังเจริญสมาธิเท่านั้น สำหรับผู้ที่เขาเป็นฌานหรือทำชำนาญ จนอยู่ได้เป็นนิสัยเป็นปกติแล้ว เสียงไม่ใช่ปัญหาเพราะมันจะไม่เข้าเสียงมันไม่ได้เข้ามาหาเขา นะสำหรับผู้ที่อยู่เพ่งอยู่ในฌานเนี่ยเสียงไม่ได้เข้ามาหาเขาแต่ถ้าผู้ที่เจริญวิปัสสนาเนี่ย เจริญวิปัสสนาอยู่แล้วอันนั้นยิ่งจะไม่เป็นอุปสรรคไปเลย นะเพราะมันเกิดทางหูเขาก็รู้ทางหู เกิดตั้งดับก็รู้ทางหู เกิดทางตาก็เกิดทางตาก็รู้ทางตาเกิดทางจมูกก็รู้ทางจมูกเกิดทางลิ้นก็รู้ทางลิ้นเกิดทางกาย ก็รู้ทางกาย ทางใจก็รู้ทางใจนะวิปัสสนาเป็นอย่างนั้นเพราะมันรู้เท่าทันความเป็นจริง มันไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกแต่ถ้าเลือกได้เออเราเลือกมันก็ดีดีกว่าเนาะ เราเลือกสถานที่ราบเรียบ เหมือนเราเดินน่ะเนาะเหมือนเราเดิน เราเดินไปถ้าเราเดินขรุขระบ้าง เป็นหลุมเป็นโคลนบ้างมันก็ไปยากหน่อยนะแต่ถ้าเราไม่ท้อไม่แท้ไม่ถอยมันก็ไปได้เหมือนกันแต่มันช้าหน่อย นะแต่ถ้าเราเดินในที่ราบที่เรียบมันก็ง่าย มันก็สะดวกได้ในการที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางได้ดีกว่าพระพุทธเจ้าจึงให้หาที่ หลีกเร้นตามสมควรที่จะเป็นไปได้ขอตอบประมาณนี้นะ
อาจารย์ครับถ้าเกิดในกรณีที่สมมติว่าอยู่บ้านอยู่ใกล้กับ สิ่งแวดล้อมที่มันมีเสียงดังอย่างที่คุณปุ๊กแจ้งมาอย่างนี้ครับ อืมแล้วเราจะเจริญ วิปัสสนาในสถานการณ์นั้นยังไงครับ
คือคือถ้าสมมติว่า มีเสียงรบกวนลักษณะอย่างนี้นะ ถ้าเราเจริญวิปัสสนาแบบคอยสังเกตทางหู คอยสังเกตสิ่งมากระทบทางหูคอยสังเกตทางหู นะเพราะว่ามันมีอุปสรรคที่เกิดขึ้นคือทางหู ปัญหามันเกิดขึ้นทางหูเพราะฉะนั้นถ้าจะดับก็ต้องดับทางหูถ้าจะรู้ก็ต้องรู้ทางหู ถ้าจะเข้าใจก็เข้าใจทางหูเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตรงนั้นเป็นหลักที่ที่หมายความว่า ไม่ใช่สะเทือนถึงขนาดตัวลอยนะไม่ใช่สะเทือนจนขนาดจน ตัวลอยจนโอนเองจนกลิ้งไปอย่างเงี้ยอันนั้นก็ ก็มากเกินไปนะมากเกินไป อ่าที่มันพอทนได้เช่นเป็นเสียงโรงงานห่างๆมีเสียงรถวิ่งอย่างนี้ นะเพียงแต่เราไม่ใส่ใจหรือใส่ใจเป็นแค่เสียง ก็คอยเฝ้าสังเกตทางหูอยู่แล้วเพราะว่าอารมณ์ของวิปัสสนาเขาเขาไม่ได้กลัวพวกสิ่งที่มากระทบอยู่แล้ว นะพวกวิปัสสนาเนี่ย ต้องการสิ่งที่กระทบอยู่แล้ว นะก็กระทบมาจะเกิดทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เขาพร้อมที่จะคอยเฝ้าดูอยู่แล้ว คอยรับได้ทุกสถานการณ์นะลักษณะนี้นะ
หมายถึงดูปฏิกิริยาของจิตที่ ที่มีผลกับ เสียงใช่ไหมครับอาจารย์
อย่างอย่างนั้นก็ได้นะดูอันนั้นก็ได้ดูว่า ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นพอใจไม่พอใจไหมถ้าดูอย่างนี้ดูเวทนาดูความรู้สึก ชอบไม่ชอบชังไม่ชังอย่างเงี้ยดูความรู้สึก หรือถ้าจิตมันปฏิเสธหรือมันรับมันรำคาญอะไรอย่างเงี้ยดูจิต อันนี้ดูจิต ก็เฝ้าสังเกตจิตไม่ชอบจิตไม่สงบ ก็เฝ้าดูจิตก็ดูความเกิดความดับของจิตไป นะหรือถ้าจะดูธรรม ก็ได้สักแต่ว่าเกิดขึ้นตั้งเกิดแล้วก็เกิดทางหูดับทางหูเกิดทางใจดับทางใจเกิดทางความรู้สึกดับทางความรู้สึกเกิดทางวิตกเกิดก็รู้ทางความวิตก พวกสัญญาอะไรต่างๆคอยคอย คอยสังเกตเราเห็นแค่เห็นการเกิดการดับอันนี้ก็ดูเป็นธรรมดูเป็นธรรมไป
ครับอาจารย์แล้วถ้ามันมีความรู้สึกไม่พอใจเกิดขึ้นเนี่ยครับอาจารย์ อ่าเรา
มัน
ต้องไปแทรกแซงมันไหมครับหรือว่า
ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องแทรกแซงไม่จำเป็นต้องแทรกแซง อ่ะเพราะว่าเกิดความไม่พอใจพอไม่พอใจเกิดขึ้น อ่ะดูเวทนาไม่พอใจเกิดขึ้นเวทนาที่เป็นทุกข์ ไม่พอใจเกิดขึ้นก็คอยเฝ้าสังเกตคอยเข้าสังเกตดูว่าเวทนาตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นยังไงมันจะเคลื่อนย้ายจะไปสู่จุดไหน มันจะเกิดมันจะตั้งมันจะหายมันจะดับไหมก็เฝ้าดูอย่างนี้ นะดูอย่างนี้หรือ หรือถ้าเรา ถ้าเป็นอกุศล ถ้าเป็นพวกอกุศลเกิดขึ้นแล้วไม่เป็นอกุศล อ่าคอยไป แช่งชักหักกระดูกอะไรเขาอย่างนี้ ก็ เพราะว่าถ้าจิตเป็นอกุศลนี่มันเขาไปเล่นแล้วล่ะ
ครับ
นะเขาไปเล่นพอใจไม่พอใจแล้วมันจะอยากจะไปแช่งชักหักกระดูกเขาเนี่ยนะวิหิงสาวิตกพยาบาทวิตกละ นะก็จึงกลับมา กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ กลับมาที่ลมหายใจเพราะตัวนั้นมันเป็นทุกข์แล้ว มันเป็นทุกข์ ทุกข์เกิด ทุกข์เกิดก็แค่รู้รู้ตามเป็นจริง นะรู้ตามเป็นจริงเพราะเราเราละเราจะไปละตัวนั้นไม่ได้เพราะเพราะมันไม่ใช่สมุทัย อ่ามันจะไม่ใช่ไม่ใช่สมุทัยไม่ใช่เหตุเพราะมันเป็นตัวเป็นมันเป็นงานไปแล้วมันเป็นงานไปแล้วเราก็รู้ถ้าเป็นจริงก็ดูถ้าจะดูมันก็ดูดูคอยดูมันดับ เพราะมันมีอายุมันมีอายุอยู่แล้ว นะ ลอยทั้งลองสังเกตคอยเฝ้าสังเกตดูเฝ้าสังเกตต้องระวังต้องระวังนะมันเผลอไม่ได้นะเผลอมันเข้าไปเล่นเผลอแล้วเข้าไปยึดเลย ก็สังเกตอยู่กับลมอยู่กับ หายใจเข้าหายใจออกถ้าสมมติเราใช้คำว่าหายใจเข้าออกนะ ถ้าใครที่ใช้สมถะตัวอื่นก็ก็ว่าตัวอื่นไป นะก็แค่แค่รู้แค่รู้ตามเป็นจริงแค่นั้นเองก็แค่เกิดแล้วก็ดับเกิดดับเกิดดับ นะเพราะมันไม่มีสิ่งใดที่มันไม่เกิดไม่ดับเห็นด้วยความเป็นธาตุก็ได้เห็นด้วยความเป็นอายตนะก็ได้หรือเห็นที่มันเป็นกระแส กระทบกันเป็นลูกโซ่เห็นด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาทก็ได้อันนี้ประเสริฐเลิศที่สุดเลยนะ ในบรรดาการตั้งเห็น จิตเข้าเฝ้าสังเกตสิ่งเหล่านี้
อาจารย์ครับถ้ามันถ้ามันมีความรู้สึกว่า อยากจะ วางอุเบกขาในเสียงนั้นนะตรงนี้ก็คือ มันละเอียดขึ้นไปอีกไหมครับผมความอยากตรงนี้เป็น
อุเบกขานี่อุเบกขานี่ อุเบกขานี่เขาจะใช้กับเวทนา ใช้กับเวทนาที่พุทธเจ้าบอกว่าสุขก็ตามทุกข์ก็ตาม นะละสุขก็ปล่อยสุขปล่อยทุกข์แต่อุเบกขายังคงเหลืออยู่ นะอันอันนี้ใช้กับเวทนา เพราะว่าใช้เฉพาะกับเวทนาอุเบกขานี่ นะเป็นกระทำข้ออื่นไปนะไปทำข้ออื่นไป อ่าเราต้องรู้เราต้องรู้ตามที่เป็นจริงรู้ตามเป็นจริงถ้าอยู่กับอุเบกขาอยู่กับอุเบกขานี่ถามว่าอยู่กับอุเบกขาได้ไหม ได้อยู่กับอุเบกขาที่เป็นเวทนาเพราะว่าพวกเวทนานี่ยังไงก็ต้องเป็นเวทนา ยังไงก็ต้องเป็นเวทนาลองคิดดีๆนะ ยังไงเมื่อต้องเป็นเวทนาทำยังไงล่ะจะไม่ให้มันเป็นพิษทำยังไงจะให้มีให้มันประณีตละเอียดพระพุทธเจ้าก็บอกให้อยู่อุเบกขายังคงเหลืออยู่ จึงให้อยู่กับอุเบกขาใช้กับเวทนาไม่ไม่ต้องระวัง ไม่ได้ใช้กระทำข้ออื่นนะ เพราะว่าถ้าใช้กระทำข้ออื่นไป อ่ามันไม่ได้มีเวทนาเราเห็นสัจจะเกิดขึ้นอยู่ เช่นเห็นทุกข์กำลังปรากฏเกิดขึ้นอยู่ เห็นตามเป็นจริงอยู่ถ้าเราจะไปสละทิ้งตรงนั้นก็เราก็จะไม่เห็นความจริงเขา จะไม่เห็นธรรมชาติเขา อ่าเพราะว่าไปไปสละทิ้ง ที่จริงที่จริงอุเบกขานี่ก็ไม่ได้ทิ้งนะ อุเบกขานี่เป็นธรรมที่เหลืออยู่แต่มันเป็นธรรมละเอียดประณีตแต่พุทธเจ้าใช้ก็ว่าธรรมที่ที่ดีกว่าที่ดีกว่าสุขที่ดีกว่าทุกข์ เพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้เกิดอุปาทานได้ถ้าอยู่กับอุเบกขาเนี่ย ประณีตแต่พุทธเจ้ายกย่องยกย่องมากเลยนะ
อาจารย์ครับแล้วเวทนานี่มัน มันต้องเกิดตลอดเวลาในขณะที่เรายังมีขันธ์อยู่ไหมครับหมายถึงว่าถ้าไม่สุขไม่ทุกข์มันก็จะอยู่อุเบกขาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าเพราะ เวทนานี้ที่จริงแล้ว เวทนามันแทรก มันมันแทรกไปเกือบทุกที่นะแต่มันอาจจะไม่โดดเด่น เพราะฉะนั้นธรรมใดที่โดดเด่นที่เฉพาะหน้าเนี่ยให้จัดการทำตัวนั้น ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า นะไม่ไม่ใช่ว่าเราจะบอกว่าเราจะวางอุเบกขา ตลอดเวลาตลอดอยู่ทุกเวลา มันมันไม่ได้หมายความอย่างนั้นเพราะบางทีเราก็ต้องรับรู้ รับรู้รู้ทันรู้ทั่วรู้ทันรู้ถึง รู้ปล่อย นะแต่ถ้าเป็นพวกเวทนานั่นแหละที่พระพุทธเจ้าเน้นเลยคือตัวเวทนานั่นแหละที่พระพุทธเจ้าให้อยู่กับอุเบกขา เพราะว่ามันอารมณ์ของอุเบกขาเป็นอารมณ์ที่ละเอียดประณีต ที่ดีกว่า นะดีกว่าประณีตกว่า แต่พวกอื่นมันเป็นอารมณ์หยาบๆแล้วมันกระทบกระทั่งมาก มีผลกระเทือนมาก นะทีนี้พวกอื่นทำที่อย่างอื่นที่ปรากฏแล้วก็ดูทำข้ออื่นไป ดูทำในข้ออื่นไปไม่ไม่จะเป็นว่าจะ อย่าไปคิดว่า อะไรมาก็จะอุเบกขาอะไรมาก็จะอุเบกขาอย่างเดียว ต้องต้องดูว่าไอ้ที่วางอุเบกขานี่มันคืออะไร นะ ให้จำแม่นๆให้จำให้ได้ให้แม่นยำก็คือเวทนา ถ้าถ้าเวทนาเกิด ทำยังไงก็ต้องเวทนานี้ยังไงก็ต้องเป็นเวทนา จะเป็นสุขเวทนาก็ต้องเป็นเวทนาเป็นทุกขเวทนาก็ต้องเป็นเวทนาอทุกขมสุขเวทนาก็ต้องเป็นเวทนาพระเจ้าจึงให้อยู่กับอุเบกขาเพราะเป็นวิธีการวางจิตปฏิบัติ แปลกนะไม่ให้อยู่กับอทุกขมสุขะด้วยซ้ำ เพราะตัวนั้นยังเป็นอวิชชาอยู่
มันมันต่างกันยังไงครับอาจารย์อทุกขมสุขกับอุเบกขา
ต่างต่างตรงที่ว่าอันนี้เป็นข้อปฏิบัติของจิต อันนั้นเป็นองค์ชื่อของธรรมของอาการของเวทนาทั้งสามอย่าง
หมายถึงว่า
อันนี้เป็นมรรควิธีการอยู่กับอุเบกขาเป็นมรรควิธีไอเวทนามันไม่ใช่มรรควิธีอันนั้นมันเป็นอารมณ์
อ๋อ ครับ อ๋อ
นี่ไงคือเครื่องต่างมันลองต้องลอง ลองนึกดูจิตจิตอ่ะการวางของจิตอ่ะ
ทีนี้พระพุทธเจ้ายังเตือนว่า อุเบกขายังมีโทษอยู่คือมันดับไปได้อาจารย์ใช่ไหมครับ
อ่าอุเบกขาเพราะทุกอย่างทุกอย่างมันก็มันเป็นอย่างนี้หมด
มัน
ที่จริงอันที่เห็นชัดที่พระเจ้าตรัสนี้จะเป็นสมาธิ
ครับ
โทษของสมาธิสองประการที่จำได้นะ โทษสมาธิมีโทษสองประการหนึ่งมันทำให้หลงสอง มัน หายได้มันดับได้ ดังนั้นแหละเราจึงต้องทำสมาธิอยู่เรื่อยๆอันนี้พูดถึงบุคคลผู้เจริญมากนะ ไม่พูดถึงคนที่จบจิตหรือว่าผู้ที่เขาไม่ต้องการเจริญสติไม่ต้องการเจริญสมาธิแล้ว เราไม่พูดถึงอันนั้นมันเขาถึงฝั่งก็จบไปแล้วเพราะฉะนั้นเขามีอยู่แล้วเขาไม่เจริญเขาก็มี ไม่เจริญสติก็มีสติไม่เจริญสมาธิก็มีสมาธิไม่เจริญศรัทธาก็ไม่จำเป็นต้องเอาศรัทธาเดินทาง แต่ว่าบางคนที่ยังมีมรรคอยู่ยังมรรคอยู่ก็ต้องอยู่ก็ฝ่ายกุศลไว้ก่อน ฝ่ายทางนี้ที่เป็นกำลังในการที่ไปจะช่วยเป็นกำลังในการขับเคลื่อนถ้าอย่างนั้นอกุศลก็จะเข้ามาแทนที่
อาจารย์ครับอย่างพวกเรื่องของอุเบกขาเรื่องของสมาธิสติเนี่ยถ้า ถ้าเกิดมีผู้เข้าใจว่า มันจะต้องคืออยากให้มันมีตลอดเวลาหรืออยากจะทรงไว้มันตลอดเวลาแสดงเป็นเรื่องเข้าใจผิดใช่ไหมครับ
โอ้ยอันนั้นอันนั้นผิดอันนั้นผิดหลักอย่างแรงเลย
เพราะว่ามันก็ยังอยู่ใน
คือใครทำได้อะเลิศ <laughs> เอาเราพูดอย่างนี้กันแล้วกันใครทำได้ขออนุโมทนาสาธุทำได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะขนาดพระพุทธเจ้าแท้ๆพระพุทธเจ้ายังตรัสไว้เลย ที่ว่าเก่าตูเราอะรู้ตลอดเวลาล่ะเรียกพระพุทธเจ้าว่าธรรม
ครับ
เรียกว่าทัสสาวีอ่ะ พระพุทธเจ้าที่เขาเราสัพพัญญูน่ะเขาเขาตีเขาว่าสัพพัญญูเป็นทัสสาวีอ่ะ พระพุทธเจ้ายังบอกว่ามันไม่ได้รู้ตลอดเวลารู้ต้องการที่จะรู้
ก็ลืมไปหรือเปล่าว่ามันมันมันเกิดขึ้นจาก
อ่ามันเป็นพวกสังขารทั้งหลายอ่ะจำคำว่าสังขารเกิดแล้วก็ดับมาสังขารดับ
สังขาร มันอยู่ในกฎไตรลักษณ์เหมือนกันเนี่ย
อยู่ในกฎไตรลักษณ์หมดสติสมาธิพวกนี้ใช่หมด ทำไมถึงเวลาสุดท้ายจริงๆมันถึงต้องละต้องละต้องละไปหมดเลยอ่ะต้องลองคิดดูทีเดียวถ้าไม่ละมันแสดงว่ามันก็ยังมี
ครับ
มันก็ยังไม่มีภพแต่ภพเล็กภพน้อยภพละเอียดภพหยาบภพไกลภพใกล้ภพภายในภายนอกมันก็เป็นภพทั้งนั้น ทั้งนั้นแหละพระพุทธเจ้าบางทีก็เราคุยกันได้ในกลุ่มผู้ปฏิบัตินะ
ครับ
ถ้าไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านก็จะไม่ได้บ้าๆบอๆกันก็จะทะเลาะกันตาย อันนั้นเราก็ต้องเข้าใจ